สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาเรียนรู้ สูตรวิธีแก้เชื้อราหรือโรคพืชต่างๆครับที่ติดมาจากพืชเวลาเราไปขุดมาจาก พื้นดินธรรมชาติพืชต่างๆ 90% ครับจะติดโรค ตามมาด้วย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้สูตรกันเลยครับวิธีแก้ครับจะมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ ซึ่งผมได้หมักไว้สม่ำเสมอเป็นประจำเวลาใช้ในการดูแลบำรุงพืชต่างๆหรือแม้กระทั่ง ไม้ใหญ่อย่างเช่นต้นทุเรียนครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้ก็ ไปเรียนรู้สูตรการทำได้จากช่อง YouTube ต่างๆครับมีเยอะแยะมากมาย อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไตโคเดอร์มาครับไตโคเดอร์มานี้ก็จะเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งซึ่งเรียกว่าเชื้อราชั้นดีครับเชื้อราตัวนี้ครับ มีหน้าที่ ทำร้าย หรือกินเชื้อราชั้นต่ำ ในดินที่ติดมาจาก พืชครับทำให้พืชเป็นโรคเชื้อรา วันนี้ผมใช้เชื้อรา ไตโคเดอร์มาชนิดผงครับวันนี้ผมใช้ไตโคเดอร์มาชนิดผง ในสูตรที่ผมใช้สม่ำเสมอนะครับ แล้วก็ ม็อกกี้ใส่น้ำเปล่าครับ น้ำเปล่าตัวนี้ต้องปราศจากสารคลอรีนนะครับเพราะว่าสารคลอรีนจะไปทำลาย พวกไตโคเดอร์มาแล้วก็พวก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ วิธีผสมนะครับ อันดับแรกก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ผมใช้สูตรผสมประมาณ ครึ่งแก้วครับ เกือบครึ่งแก้วครับนี่คือใช้ฉีดทางใบจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี้ใช้ฉีดทางใบก็ได้หรือจะให้ทางดินก็ได้ครับ ครึ่งแก้วผสมกับ1 ขวดครับ สูตร2อย่างนี้ใช้ กำจัด โรคพืชกำจัดเชื้อราต่างๆที่ติดมาจากพืชได้ดีครับเพราะว่าผมใช้ การดูแลสม่ำเสมอส่วนต้นพญาจงอางดำพวกนี้ครับเป็นต้นที่ผมขุดมาจากธรรมชาติครับไม่ได้ซื้อมาแล้วก็ไม่ได้เพาะเลี้ยงครับไปหามาจากธรรมชาติ 90% ครับจะติดโรคมา เดี๋ยวเราไปดู วิธีการ ขั้นตอนกันนะครับ ตามมาครับท่านผู้ชม พอเราผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเสร็จแล้วนะครับเราก็ฉีดที่ใบเลยครับแต่ว่าขอเน้นย้ำครับว่า ฉีดต้องไม่เกิน 10 โมงเช้าหรือถ้าฝนตกเราไม่ฉีดครับเพราะว่ามันจะทำให้เราสูญเสียจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้สามารถให้ ทางดินก็ได้หรือทางใบก็ได้ครับโอเคครับเพื่อนๆเรามาดูกันเลย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้จะมีกลิ่นออกเน่าๆหน่อยนะครับแต่ว่าคุณภาพยอดเยี่ยมครับ จะมีกลิ่นไข่เน่าผสมอยู่ ซึ่งผมได้ใช้เป็นประจำกับต้นไม้และต้นทุเรียน เล็กครับผมใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการดูแลเป็นประจำครับ ฉีดให้ชุ่มเลยครับ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะครับผมแนะนำให้ฉีดอาทิตย์ละ2 ครั้งครับแต่ถ้าไม่มีเวลาอาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับ ฉีดทั้งในหน้าใบ แล้วก็หลังใบครับ นี่ครับเพื่อนๆ พญาจงอางดำต้นแรกที่ผมทำคลิปไปขุดมา คลิปเดินป่านะครับตอนนี้ใหญ่มากครับ ถ้าเพื่อนๆจำได้ในคลิปต้นนี้มีแค่2 ใบเพื่อนๆมาดูครับข้างหน้า ดูครับ ครับถ้าเพื่อนๆจำได้ครับตอนแรกมันมีแค่2 ใบครับตอนนี้มันแตกกอมาเป็น1 ใบ 5 ใบ 5 ใบ 6 ใบแล้วครับ ฉีดให้ชุ่มเลยครับเพื่อนๆ ขอเน้นย้ำนะครับว่าให้ฉีดไม่เกิน 10 โมงเช้าแล้วก็ ช่วงขณะที่ เวลาฝนตกเราจะไม่ฉีดครับเพราะว่าฝนมันจะชำระล้างสังเคราะห์แสงทำให้เราสิ้นเปลืองโดยสูญเปล่าครับ เท่าที่ผมศึกษามานะครับเพื่อนๆจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ครับ มันจะอยู่ในธรรมชาติทั่วไปเหมือนกันครับในอย่างเช่น เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมในป่าดงดิบ ไม่มีใครไปให้ปุ๋ยไม่มีใครไปให้อาหาร แต่ทำไมต้นไม้ขึ้นได้ดีและเขียวชอุ่ม ทางประเทศญี่ปุ่นครับได้เอาดินในป่าดงดิบมาวิจัยทดลองดูแล้วก็เจอตัวนี้ครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ก็เลยคิดค้นขึ้นมาใช้ครับผมได้ไปเรียนรู้ข้อมูลในเชิงลึกมา โอเคครับ โอเคครับ เราฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วเดี๋ยวมาดูอีกสูตรนะครับว่าที่แก้ไขเชื้อราแก้ไขโรคพืชต่างๆที่เราขุดมาเป็นยังไงครับ อีกหนึ่งขั้นตอนนะครับผมใช้ไตรโคเดอร์มาราดในกระถางครับเดือนละ1ครั้งครับแล้วก็ไตรโคเดอร์มานี้ได้พิสูจน์และทดสอบมาแล้วครับว่าจะไม่ทำร้ายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการผสมกันครับ ไตรโคเดอร์มาชนิดผงนี้สามารถเอาไปขยายกับกากน้ำตาลได้ครับ ขยายได้เป็นร้อยร้อยลิตรเลยครับ1กระป๋อง นี่ครับผมใช้ไตรโคเดอร์มา1ช้อนนะครับผสมกับน้ำ5ลิตรน้ำในบัวนี้5ลิตรครับ วิธีการเก็บรักษาไตรโคเดอร์มานะครับ ใช้เสร็จแล้วเรามัดถุงให้แน่นเลยครับแล้วก็ใส่ไว้ในกระปุก เอาไปใส่ไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะครับสามารถเก็บใช้งานได้เป็นปีครับ กระปุกนี้ผมใช้มา1ปีแล้วนะครับ เสร็จแล้วคนให้เข้ากันครับ น้ำตัวนี้ก็ต้องเป็นน้ำเปล่าที่สะอาดและก็ไม่มีสารคลอรีนเจือปนอยู่นะครับ ไตรโคเดอร์มาตัวนี้ผมใช้ในการดูแลรักษาพวกโรคพืชต่างๆแล้วก็เชื้อราต่างๆที่ติดมากับ ต้นไม้ใบพืชหรือที่อยู่มาจากดินธรรมชาตินะครับ เดือนละ1ครั้งครับ โอเคครับเราผสมได้แล้วมาฉีดกันเลย นี่ครับฉีดลงไปในดินเลย เอาให้ชุ่มมันเลยครับ ไตรโคเดอร์มาตัวนี้ไม่ทำร้ายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผมได้ทดสอบเอาไปผสมดูแล้วครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไม่ตายครับ แล้วจะมี สูตรขั้นตอนอีกอย่างหนึ่งครับผมใช้ปุ๋ยเคมีสูตร 15-15 หรือสูตร 16-16 ครับ ละลายน้ำแล้วก็ให้เป็นปุ๋ยทางดินครับ แต่ขอเน้นย้ำครับว่าให้ใช้จำนวนละน้อยๆครับ ประมาณ 1 ช้อนกาแฟครับ ต่อ 1 กระถางใบขนาดนี้นะครับแล้วก็ผสมน้ำ ละลายครับให้มันละลายคนให้มันละลายแล้วก็เทลงไปก็ประมาณเดือนละ1ครั้งเช่นกันครับนี่คืออีกสูตรหนึ่งสรุปว่ามันมี3ขั้นตอนนะครับในการดูแลโรคพืช เชื้อราที่ติดมาจากธรรมชาติครับมันจะติดมาจากต้นไม้พวกนี้ครับ ต้นไม้พวกนี้ต้นพญาจงอางดำพวกนี้ครับ ผมขุดมาจากธรรมชาติแล้วก็ 90% มันจะติดโรคพืชมามันจะมีอยู่3ขั้นตอนนะครับในการดูแล1ครับ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฉีดทางใบอาทิตย์ละ2ครั้งหรือ1ครั้งครับ2ใช้ไตรโคเดอร์มาในการ ไปฆ่าเชื้อราชั้นต่ำที่อยู่ในดิน เดือนละ1ครั้งใช้ปุ๋ยเคมีสูตร 16-16 จำนวน 1 ช้อนกาแฟครับ เอาไปผสมน้ำ ประมาณ5 ลิตรแล้วก็ คนให้มันละลายให้เข้ากันให้ละลายจนเป็นน้ำแล้วก็ใช้ราดทางดินเพื่อเป็นปุ๋ยครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเพื่อนๆทุกท่านสวัสดีครับ